พลิกปม เกาะในคลองมหานาคหน้าวัดสระเกศกว่าร้อยปีก่อนแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ภาพ เกาะกลางคลองมหานาคหน้าวัดสระเกศกว่าร้อยปีก่อนแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว แลเห็นคลองสายหนึ่งไม่กว้างไม่ใหญ่นัก กลางคลองด้านขวามีเกาะเล็กๆ เกาะหนึ่ง บนเกาะมีต้นไม้ 3-4 ต้นกับศาลา 1-2 หลัง ด้านเหนือคลองมีโรงโถงเป็นบ้านเรือนหมู่หนึ่ง นอกนั้นเป็นต้นไม้โดยรอบ ด้านใต้คลองแลเห็นหลังคาศาลาทางมุมซ้ายล่าง ถัดไปทางขวาเป็นหมู่ไม้และพื้นที่ว่าง มีต้นไม้เล็กๆ ขึ้นบ้างเล็กน้อย ขวาสุดมีสระน้ำเล็กๆ สระหนึ่ง เข้าใจว่ามีทางน้ำเชื่อมต่อกับคลองใหญ่ได้ วัดสระเกศเป็นวัดโบราณมีมาก่อนสมัยรัชกาลที่ 1 ครั้นถึง พ.ศ. 2326 บางแห่งว่า 2328 รัชกาลที่ 1 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองขึ้นใหม่อีกสองสาย คือคลองรอบกรุงทางทิศตะวันตกใช้เป็นแนวป้องกันเมืองกับคลองมหานาคทางทิศเหนือ แยกจากคลองรอบกรุงตรงป้อมมหากาฬ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศในปัจจุบัน พงศาวดารว่าให้เป็นที่สำหรับประชาชนชาวพระนครจะได้ลงเรือไปประชุมเล่นเพลงและสักการะในเทศกาลฤดูน้ำเหมือนอย่างครั้งกรุงศรีอยุธยาเก่า ผู้เขียนสนใจคลองมหานาคมานานทั้งยังมีข้อสงสัยอีกสองข้อว่า ปลายคลองมหานาคอยู่ที่ไหนกับเกาะต่างๆ ที่หนังสือเก่าว่าอยู่ในคลองมหานาค อยู่ตรงไหนหายไปเสียตั้งแต่ปีไหน เฉพาะเรื่องปลายคลองมหานาคนั้นสรุปว่าน่าจะอยู่แถววัดพระยายัง ต่อกับคลองบางกะปิ เรื่องคลองมหานาคเคยมีเกาะทราบจากหนังสือเล่มไหน ขอให้ท่านไปหยิบหนังสือจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีมาดู ดูข้อ 188 กรมหลวงทรงกล่าวไว้ว่ารัชกาลที่ 1 มีพระราชโองการให้ขุดคลองรอบเกาะ ให้บ่ายเรือพระที่นั่งได้เรียกว่าคลองมหานาค จากนั้นรัชกาลที่ 5 ทรงขยายความเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย สรุปว่าเกาะเป็นอย่างไรไม่ทราบทรงสงสัยว่าจะเป็นอย่างชั้นหลัง คือมีเกาะในระหว่างโรงเรือกับวัดด้านหนึ่ง เกาะด้านตะวันออกที่เรียกว่าเกาะยายชีด้านหนึ่ง นี่แสดงว่าในคลองมหานาคเคยมีเกาะอยู่ 2-3 เกาะ ซึ่งออกจะเป็นเรื่องน่าทึ่งอยู่ โรงโถงที่เห็นในภาพนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหน หากคือโรงเรือหรืออู่เรือของหลวงนั่นเอง ภาพ พระบรมบรรพตหรือภูเขาทองวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ต่อไปสงสัยว่าเกาะในภาพอยู่ต้นคลองมหานาคแน่หรือต้องพิสูจน์อีกโชคดีที่นึกถึงภาพถ่ายจากภูเขาทองที่หันกล้องไปทางป้อมมหากาฬ หรือทางวัดปรินายกด้านทิศเหนือได้ ภาพนี้เคยเห็นนำมาตีพิมพ์กันบ่อยๆ เทียบแล้วพบว่าทางขวาของภาพมีโรงโถงหลังหนึ่งปลูกอยู่สามารถเอาภาพอื่นมาต่อได้ แสดงว่าเป็นโรงโถงหรือโรงเรือกลุ่มเดียวกันแน่นอน เป็นอันหมดข้อสงสัย ต่อไปเอาสไลด์ภาพถ่ายเก่าปีภูเขาทองขึ้นไปหาตำแหน่งปัจจุบัน เพราะเกาะและโรงเรือหายไปหมดแล้ว ได้ขึ้นไปเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2541 พบว่าตำแหน่งปัจจุบันของโรงเรือหลังหนึ่งอยู่เชิงสะพานมหาดไทยอุทิศ โรงเรือหลังต่อๆ ไปกลายเป็นตึกแถว เกาะเล็กในภาพอยู่ช่วงตรงข้ามตึกการบินไทยส่วนเกาะยายชีซึ่งควรอยู่ถัดไปทางขวามืออีก ไม่ปรากฏในภาพถ่ายถ้ายังอยู่ก็ควรอยู่แถวแถวสะพานนฤทธิ์ดำรัส ต่อไปต้องหาคำตอบว่าเกาะหายไปตั้งแต่ปีไหน ผู้เขียนเคยได้หนังสือนิราศบรมบรรพตมาเล่มหนึ่ง แต่งโดยพระพินิจหัตถการ ชื่นเข้าใจว่านามสกุลสาริกบุตร พิมพ์เมื่อพ.ศ. 2467 หนังสือพูดถึงเกาะไว้หน่อยหนึ่งว่า มีเกาะอยู่กลางน้ำถึงสามเกาะ ดูก็เหมาะความสนุกเปนสุขขา ยังมิได้จัดทำปรัมปรา เดี๋ยวนี้มาจัดระเบียบจึงเรียบดี นี่แปลว่าเกาะกลางคลองมหานาคเคยมีถึงสามเกาะและมีอยู่จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 จึงค่อยๆ สูญหายไปโดยยังหาปีแน่นอนไม่ได้เหมือนเกาะหน้าวัดอรุณ ส่วนโรงเรือนั้นต้องถูกรื้อก่อนสร้างสะพานมหาดไทยอุทิศแทน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จไปเปิดสะพานมหาดไทยอุทิศเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2457 การรื้อโรงเรือก็ต้องมีก่อนหน้านั้น หรือบางทีจะรื้อตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ก็ได้ สุดท้ายจะหาอายุภาพสรุปว่าถ่ายก่อน พ.ศ. 2433 ที่มีการสร้างคุกมหาชัยเท่ากับถ่ายเมื่อ 100 กว่าปีมาแล้ว